ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึง ในวันพรุ่งนี้ วันที่หนึ่ง ก็ขออำนวยพรให้กับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงเจริญด้วย อายุ วรรณะสุขะพละ แล้วก็ เจริญในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะในปัจจุบันนี้ก็คงเป็นที่ทราบกันว่า ภาวะการดำเนินชีวิตนั้นอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราได้ตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้นก็ต้องยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสให้พุทธบริษัทได้ประพฤติปฏิบัติก็คือ หนึ่ง มีความขยัน สอง รู้จักการรักษาทรัพย์สมบัติที่เราได้มาจากความขยัน สาม รู้จักการคบเพื่อนที่ดี สี่ รู้ รู้จักการดำเนินชีวิตในการใช้จ่าย ในการใช้จ่าย ในส่วนของปัจจัยต่างๆที่จะทำความสะดวกให้กับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นหลักพื้นฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พุทธบริษัทได้ปฏิบัติเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นปีนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะ เข้ามา ในชีวิตของเราอีกรอบหนึ่งนั้น ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มีสติมีปัญญาในการที่จะ ดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออำนวยพรให้กับท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คืออายุขอให้มีอายุยืนนาน วรรณะขอให้มีวรรณะผ่องใส สุขะขอมีความสุขกายและสุขใจ พละขอให้มีกำลังสามารถประกอบกิจการงานทุกอย่างได้สำเร็จ คิดสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นสมดังมโนประสงค์ จงทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพร